ได้มาเสวยผลบุญ นี่ มันเป็นคำพูดที่ เหมือนกับว่า เรา เป็นคนมีบุญได้มาเสวยผลบุญ อะไรอย่างนี้นะ มันก็เป็นจริงถ้าเรามีศรัทธา มาบวชเป็นพระภิกษุสามเณร ภิกขุณีแม่ชีโยคี ที่ได้มา ทำกิจ ที่เป็นบุญณที่นี้ ถือว่าเราได้มาเสวยผลแห่ง ความดี เราได้มาบวชเป็นพระเป็น โยคี แล้วเราก็ได้มา ประพฤติปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เราได้มา เสวยผลบุญแล้วก็มาสร้างบุญ สร้างบุญสร้างกุศล การมาสร้างบุญสร้างกุศลก็เพื่อ ให้เรานั้นได้ ปัญญาความรู้สติปัญญาความรู้ เกี่ยวกับความจริงของชีวิตนะ ที่เรา พูดกันว่า เป็นพระเป็นชีเป็นโยคี นี่เราพูดเป็นภาษาบัญญัติ แต่ถ้าเราพูดโดยตัวธรรมก็คือว่า เราทุกคนนี่คือ เรียกแค่รูปธรรม รูปปรมัตถ์รูปธรรม และ นามธรรม ได้แก่จิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์เท่านั้น รูปปรมัตถ์ก็คือรูปธรรมหรือร่างกายเราเนี่ย ร่างกาย ที่ประกอบด้วยธาตุสี่ธาตุดินน้ำไฟลมเนี่ยเราเรียกว่ารูปปรมัตถ์ มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มีธาตุดินน้ำไฟลมแล้วแต่เราจะเรียกออกไป นี่เราเรียกว่ารูปธรรมหรือรูปปรมัตถ์นะ รูปธรรมหรือรูปปรมัตถ์นี้ มีลักษณะ ที่ว่า รูปปณะลักขณังมีลักษณะที่ไม่รู้อารมณ์ เป็นธรรมชาติดีความผันแปรเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเสื่อมสลาย ไม่ว่าเราจะเป็นมนุษย์ในยุคไหนเป็นยุค พันปีหมื่นปี ตั้งแต่มนุษย์เรา เป็นสัตว์สังคมที่อยู่ในป่าในเขาในถ้ำ นี่เป็นมนุษย์สัตว์เป็น มนุษย์อยู่ในสังคมพื้นเกษตร มาจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ย แม้ว่าเราจะอยู่ในยุคไหนเนี่ย รูปธรรมนี่ก็เป็นธรรมชาติที่มีความผันแปรเปลี่ยนแปลง คนในยุคที่มีการตั้งศาสนา ที่เป็นฮินดูเป็นพุทธเป็นเชน หรือเป็นคริสต์อิสลามเป็นซิกนะ ในยุคที่มีการเจริญทางด้าน จิตวิญญาณทางด้านจิตใจ มีความคิดเป็นปรัชญาเป็นอภิปรัชญา ว่าชีวิตนี้ มาจากไหนอย่างไร ยิ่งปัจจุบันนี้เราจะได้ ถ้าเราได้ฟัง การโต้ กันระหว่าง ชาวพุทธกับชาวคริสต์หรืออิสลามหรืออะไรก็ตามแต่นะ ที่แต่ชาวพุทธด้วยกันเองก็โต้กันทาง สังคมโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย ถ้าเราได้มีโอกาสได้ฟังได้คุยเขาฟัง เราก็ เห็นว่า คนที่ มีความเชื่อชีวิต เนี่ยมันก็แตกต่างกัน เหมือนกับว่าชาวพุทธเหล่านี้ เชื่อว่ามีการเวียนว่ายตายเกิด ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตาย เนี่ยเป็นชาว ศาสนาอื่นนะเขาเรียกว่าเขาเกิดมาครั้งเดียว แล้วเขาตายครั้งเดียวแล้วไปเกิดอยู่ในภูมิสวงสวรรค์ของ เทพอะไรอย่างนี้นะ ก็วัดกันที่ชาตินี้เนี่ยมาทำความดีความชั่วกัน และตัดสินใครจะขึ้นสวรรค์ลงนรก แต่ทางพุทธศาสนาของเรานั้นเราถือว่า เราทุกคนเนี่ย มีผลบุญ มีบุญเก่ามาก่อนจึงได้มา มีอุปนิสัยมาประพฤติปฏิบัติกรรมฐานภาวนานี่แหละ เรา รู้เรื่องอะไรของเราบ้างล่ะเรื่องกาย เรื่องธาตุขันธ์นี้นะ ที่ประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเนี่ยเรื่องกาย แล้วกายนี่ก็มีความผันแปรเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลาย โดยเฉพาะมือเท้าของเราเนี่ยแหละ มันก็มีความเสื่อมสลาย มีความอ่อนกำลัง มันไม่แข็งแรงไม่เข้มแข็งเหมือนเดิม กายมีความผันแปรเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลาย เรานึกถึงตัวเราเองนะ ทุกคนก็เหมือนกัน ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็แข็งแรงกระชุ่มกระชวย พอไปถึงวัยกลางคนเป็นคนวัยสูงอายุแล้วก็ แก่ชรา ปวดเมื่อยล้า เนี่ยเดินยืนนั่งนอนก็ไม่สะดวก นี่เนี่ยเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความ ผันแปรเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายซึ่งความแข็งแรงความเป็นหนุ่มเป็นสาวมันหมดไปมันสิ้นไป แม้ว่าในโลกปัจจุบันนี้ ที่ว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรือว่า แล้วก็ เกี่ยวกับการ มีโรงพยาบาลให้การดูแลรักษา คนต่างประเทศมาที่ประเทศไทยเราเพื่อ รักษาโรคภัยไข้เจ็บ หลายๆประการ ก็เหมือนกันนะเป็นว่าทั้งคนไทยคนเทศทั้งหญิงทั้งชาย แล้วก็มีคนแก่คนเจ็บคนตายเหมือนกันนะ ที่เรามีข่าวว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นนวดร่างกายแล้วก็น็อกตายไปเลย เป็นนวด ก็เป็นธรรมดานะ ไม่ ว่ามีคนตายเพราะหลังจากนวด มันก็เป็นธรรมดามันก็ กับเหมือนกับมีคนตายที่โรงพยาบาลน่ะหลังจากเข้ามาหาหมอ เข้าหาแพทย์หาพยาบาลแล้ว มันก็ตาย ไม่ว่า มันตายมากกว่า เข้าหมอนวดซะอีกนะ นวดแผนโบราณเนี่ยแพทย์แผนไทยเนี่ย มันก็มีคนตาย ที่เป็นข่าว เพียงแค่คนเดียว แต่โรงพยาบาลล่ะมีคนตายที่ไม่เป็นข่าวล่ะ แต่โรงพยาบาลล่ะเป็นหลายร้อยหลายพันศพ เอามาตายที่บ้านไม่ทันมันตายคาเตียงนอนคนไข้นั่นแหละ เข้าห้องดับจิตนั่นแหละนะ ก็มีเยอะแยะมากมายเพราะความตาย เพราะอาศัยการรักษา พยาบาลแบบแพทย์แผนปัจจุบัน ก็ไม่เห็นจะมีความเป็นข่าวหรือเดือดร้อนกันเลย แต่ถ้าเราเมื่อเรา ถ้าคนที่ตายเพราะว่าไปนวดแพทย์แผนไทยแล้ว มัน โอ้ บังเอิญมาเอ็กซเรย์ตายไปคนหนึ่ง มันก็เป็นข่าวอย่างนี้นะ อันนี้หมายความว่า คนป่วยคนไข้ มันไม่ที่ว่า สิ่งที่ไม่มีนิมิตเครื่องหมายที่ว่า ชีวิตตังพยาธิ กาโลจะเทหะนิเคปนังคติ คือเหมือนกับว่าชีวิตของคนเรานี่มันไม่แน่นอนห้าอย่าง ชีวิตตังหมายความว่าอายุ ที่เราเกิดมาเนี่ยจะอายุกี่ปี ไม่แน่นอนบางคนก็อายุเกิดแล้วตายเลยเกิดแล้ว 2-3 วันก็ตายเกิดแล้วเป็นเดือนเป็นปีหนึ่งก็ตาย เป็นเด็กเป็นเล็กเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็ตาย เป็นคนเฒ่าคนแก่ก็ตายอายุไม่แน่นอนชีวิตตัง อายุที่เกิดขึ้นมาแล้วอายุไม่แน่นอน พยาธิ คือโรคภัยไข้เจ็บ เจ็บโรคภัยไข้เจ็บ มันสารพัดปัจจุบันเนี่ย ความดันเบาหวานไขมันหรือว่ามะเร็ง หรือว่าเป็นโรค ไวรัสเนี่ยต่างๆ ที่ตายมากมาย นี่พยาธิตายไปเพราะโรคภัยไข้เจ็บก็มีอยู่มากมาย กาละหมายถึงว่าการดับจิตล่ะจะดับตอนไหนล่ะ จะอะไรช่วงไหนดับจิตเช้าสายบ่ายค่ำก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ เราจะเลือกตายตอนเช้า ไม่ จะได้ไหม ตอนสายบ่ายค่ำ จะ มันก็เลือกไม่ได้ พยาธิ กาละ เตหะนิเคปนังสถานที่ทอดทิ้งร่างกาย เราก็เลือกไม่ได้เหมือนกันว่าเราจะตายที่บ้านที่เราสร้าง ก็ไม่มันก็ตายไม่ได้ ก็ไปตายที่โรงพยาบาลไปตายที่ รถอุบัติเหตุตายบนถนนหรือว่า เครื่องบินตกตายอันนี้เป็นต้นนะมันก็ คนเราก็เลือกไม่ได้ เตหะนิเขปนังสถานที่ทอดทิ้งร่างกายบนบกในน้ำเป็นไปได้ทั้งนั้น คติ อันนี้สำคัญที่สุด คติ เราจะไปทางคติไหนนะสุคติหรือทุคติ เมื่อตายไปเนี่ยจิตเป็นกุศลก็ทำให้ ขณะจิตสุดท้ายเป็นกุศลก็ไปสู่สุคติ ถ้าขณะจิตสุดท้ายเป็นอกุศลก็ไปสู่ทุคติ สุคติทุคติย่อมเป็นไปตามกระแสบุญกุศล ถ้า เราตายไปด้วยจิตที่เป็นกุศลแม้น มันก็ไปสุคติเป็นมันได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาไปเป็นธรรมะ ถ้าเป็นจิตเป็นอกุศลเราไปเกิด เป็นด้วยความโลภโกรธหลงก็ไปเกิดเป็นสัตว์อบายภูมิทั้งสี่ เป็นอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเนี่ย ย่อมเป็นไปตามนั้นนะ เนี่ยมันก็ เพราะว่าคติมันไปตามบุญตามบาปนะ เหมือนกับเราทั้งคน มาปฏิบัติธรรมที่นี่เดี๋ยวนี้เป็นต้นนะ เรานั่งอยู่นิ่งนิ่งหลับตานิ่งอยู่หน้าพระ จิตเราเป็นบาปเป็นอกุศลมีไหม ก็มีนะ ขณะที่เรา เดินจงกรมอยู่จิตเป็นบุญเป็นกุศลมีไหมก็มี จิตเป็นบาปอกุศลก็มี เนี่ยขณะเรากวาดใบไม้ใบหญ้าอยู่จิตเราเป็นบุญก็มี นะ ขณะที่เราทำกรรมกุศลกรรม จิตเป็นกุศลจิต ก็มีเราทำกุศลกรรมเพื่อกุศลกรรมแต่ใจมันเป็นอกุศลก็มีนะ ไม่ว่าเรานั่งอยู่ ภาวนาอยู่อย่างเนี้ยใจมันก็เกิดความโกรธโลภหลงฟุ้งซ่าน มากมายเนี่ยว่าจิตเป็นอกุศลก็เกิดขึ้น เนี่ย เรา ทำความดี ทำโรงครัวกดปัดกวาดเช็ดถูล้างห้องน้ำห้องท่า เป็นจิตที่เป็นกุศลก็มีอย่างเนี้ย ไม่แน่นอน คติ มันไม่อยู่ที่สภาพจิตที่เป็นบุญเป็นบาปเป็นกุศลอกุศลนะ นี่เราเรียกว่า ให้เราเรียนรู้ซึ่งความเป็นจริงของตัวเราเอง ว่าเราจะเป็น มนุษย์ที่มีความสมบูรณ์ทางจิต ได้หรือไม่หรือว่า อกุศลจิตเกิดขึ้นกับเราอย่างนี้นะ เนี่ย โอเคครับ นี่เรียกว่ารูปธรรม ที่เป็นส่วนกายแล้ว แต่ว่า สัตว์ที่มีชีวิตทั้งหลายเนี่ยมันต้องมีนามธรรมที่เป็นส่วนใจ ส่วนจิตส่วนนามธรรม ที่เป็นฝ่ายความรู้สึกคิดนึก ที่สามารถรู้ได้รู้อารมณ์รู้สีรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสได้รู้คิดรู้นึกได้เป็นอันนี้เป็นตัวนามธรรมเป็นตัว บาปตัวบุญนะ นามธรรมนี่มีทั้งตัวบุญตัวบาปความคิดดีคิดไม่ดีนะ อย่างที่เรามาปฏิบัติเนี่ยเป็น เราก็ตั้งใจที่จะทำให้จิตเราเป็นบุญนะ แต่จิตขณะที่เราเดินเรานั่งอยู่ก็เป็นได้ทั้งบุญเป็นได้ทั้งบาป เป็นได้ทั้งกุศลอกุศลได้ทั้งสองอย่าง เราก็พยายามนะที่จะพัฒนาจิตของเราให้เป็นกุศล ธรรมให้ยิ่งขึ้น เมื่อเรามาปฏิบัติ3 วัน 5 วัน 7 วันจนต่อถึง1 เดือน อย่างโยคีชาวต่างชาติเขาอยู่ถึง40 วัน 45 วันอย่างนี้นะ เขาก็ปฏิบัติเพื่อให้เกิด ความชำนาญทางด้าน ในการพัฒนาสติสมาธิปัญญา เราก็เหมือนกัน จะอยู่3 วัน 5 วัน 7 วันก็ตาม เราก็มาปฏิบัติเพื่อให้เกิดสติสมาธิปัญญาให้ยิ่งขึ้น สามารถลดละเลิกบาปอกุศล เมื่อสามารถลดละเลิกบาปอกุศล บาปอกุศลที่เกิดขึ้นก็สามารถละได้อย่างนี้ มันก็เป็นมหากุศลแก่เราที่ว่า เรามาเสวยผลบุญละมาเสวยผลบุญแล้วก็มาสร้างบุญไปด้วยกัน เสวยผลบุญก็คือว่าเรามา ไม่ได้มา มีที่พักมีที่อาบที่ล้างที่ ถ่ายหนักถ่ายเบา มาเห็นมาได้ยินได้กลิ่นรสสัมผัสในสิ่งต่างๆในอารมณ์ต่างๆในลักษณะที่เป็นบวกนะเรียกว่าเสวยผลบุญ มาได้เห็นได้ยินได้สัมผัสในสิ่งที่ดีงาม เรียกว่ามาเสวยผลบุญ แต่ก็เมื่อเสวยผลบุญแล้วเราต้องสร้างบุญด้วยทำบุญด้วยนะ มาสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นทางกายวาจาใจเรา โดยการมีสติอยู่กับการหายใจเข้าออก มีสติอยู่กับการเดินยืนนั่งนอนอย่างนี้เป็นต้นนะ เพื่อให้เกิดพลังมหากุศล ให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราสืบต่อไปนะ เอาอันนั้นตอนนี้เราก็เห็นสมควรแก่เวลาเราจะได้ พากันนั่งสมาธิภาวนานะ พร้อมกัน